แน็กชาลีเผยเต็มๆครั้งแรกหลังเปิดตัวเก๋ไก๋ แน็กชาลีไตรรัตน์ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเปิดตัวคบหาดูใจกับสาวเก๋ไก๋ ระบุว่าที่ออกมาพูดว่าไม่โสดเพราะมี FC เข้ามาถาม ผมก็ตอบไปตามความจริง ถึงแม้จะไม่ได้ตกลงสถานะกัน แต่ด้วยความที่ผมคุยกับเขาคนเดียวก็เลยบอกว่าไม่โสด ที่ชอบในตัวเขาก็คือ เขาเป็นคนน่ารักมากๆ นิสัยดี และชอบร้องเพลง ผมชอบเวลาเขาร้องเพลง เพราะเขาร้องเพลงเพราะมาก ทุกวันนี้เราก็ยังมีทะเลาะกัน เพราะเราค่อนข้างคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่มันน่าแปลกที่เรายังอยู่ มันเหมือนมันมีความสุขที่ได้คุยกัน ในส่วนงานคู่มีติดต่อเข้ามา และงานลงช่องก็แพลนจะลง แต่ด้วยความที่เรายังคิดไม่ตรงกัน เลยเลือกลงอะไรที่มันเป็นธรรมชาติไปก่อน เอาแบบที่มันเป็นตัวเรา ต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนไม่หวาน เลยอาจจะไม่ได้ลงรูปคู่หรือโชว์หวานให้เห็น และผมอยากให้เกียรติความรู้สึก เพราะเรื่องของความรัก เราไม่รู้ว่าจะยังไง ถ้าเกิดมันไม่ใช่ เดี๋ยวจะมีปัญหาตามกันมา ในส่วนประเด็นดราม่าของทางแฟนเก่าอย่างสไปซ์ ผมอยากให้ยินดีมากกว่า ไม่อยากให้ไปเปรียบเทียบ คือผมอายุ 30 แล้ว ไม่คิดว่าใครแข่งใคร อยากให้ชื่นชมยินดีเหมือนคู่อื่นๆ หรือถ้าไม่ได้ก็เลื่อนผ่านจะดีกว่า อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ